อยากทราบว่าการที่วัยรุ่นสมัยนี้นิยมเลียนแบบวัยรุ่นต่างประเทศ จึงทำให้คิดการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเป็นเรื่องที่ดี และทำไมบางทีผู้ใหญ่จึงคิดจึงปิดบังเรื่องนี้คะ
เดี๋ยวก่อนจะเพิ่งลงมันดียังไงครับ
คิดแบบเป็นเรื่องที่ถูกค่ะ
เป็นเรื่องที่ถูกและดี ยังกับร้านอาหารที่อยู่ในอะไรนะ ห้างสรรพสินค้าบางร้านเนี่ย นะ
เป็นเรื่องที่นิยมอะค่ะ
เป็นเรื่องที่นิยมแล้วมัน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 มีข้อดียังไงบ้าง
คิดว่าเท่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมและและและสำหรับตัวน้องเองคิดว่าดีไหม
ไม่อะ
คิดว่าไม่ดีเอาไม่ดีตรงไหน
มันไม่เหมาะ
มันไม่เหมาะอย่างไร
มันการมีการมีเพศสัมพันธ์น่าจะแน่ใจก่อน หมายถึงว่าอาจจะวางแผนการแต่งงานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อือหืออือหือเชิญครับเพราะฉะนั้นน้องก็เป็นคนมีความคิดครับว่าบางครั้งเนี่ยการเรียนแบบวัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะเท่จะดีเสมอไปจริงไหมครับนะจะมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาทนการยั่วยวนพวกนี้ไม่ไหวแล้วเขาก็เลียนแบบนะครับพอเลียนแบบไปแล้วก็จะเกิดปัญหาตามมา เรารู้ไหมครับถ้าเกิดน้องๆผู้หญิงเกิดไปมีความสัมพันธ์เนี่ยเลียนแบบพวกนั้นแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ถ้าเกิดตั้งท้องขึ้นเราจะเรียนหนังสือไม่ได้ใช่ไหมครับเราต้องออกจากโรงเรียนไปหรือถ้าเกิดว่าเราไปติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มา เราก็ยิ่งแย่ไปใหญ่ใช่ไหมครับโดยเฉพาะยุคนี้ซึ่งระบาดของโรคเอดส์อะไรต่างๆเยอะแยะนะครับสิ่งที่เป็นอันตรายอย่างหนึ่งก็คือนะครับผมเคยฟังที่คุณนฤมลเมธีสุวกุลเนี่ยเขียนไว้ว่าการมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดบาปแต่ว่ามันเป็น ความเสี่ยงลูกผู้หญิง เพราะถ้าเกิดว่าเลิกลากันไปเนี่ยก็อาจจะมีผู้ชายบางคนซึ่งทนรับสภาพไม่ได้ที่จะเป็นอะไรล่ะ เป็นคนที่สองรองมาซึ่งยุคใหม่บางทีผู้ชายเขาไม่คิดแล้วแต่ก็จะมีผู้ชายบางคนยังคิดได้แล้วถ้าเกิดเราเป็นแบบนั้นเราก็เป็นไงเสี่ยงไหม เสี่ยงไหมครับเพราะว่าหลักการพวกนี้บางทีเราไม่รู้ลองสังเกตไหมครับว่าบางครั้งบางคราวน้องๆผู้หญิงเนี่ยไปมีความรักในวัยรุ่นพอมีความรักกันแล้วก็มีความสัมพันธ์กันจริงไหมครับพอมีความสัมพันธ์กันฝ่ายชายเขาก็เลิกลาไปได้ใช่ไหมครับรักกันแล้วเลิกกันได้ไหมได้เลิกกันแล้วผู้หญิงก็มีความรู้สึกโดนทอดทิ้งใช่ไหมครับผู้ชายก็ไปมีใหม่ แล้วถ้าเกิดไปมีแฟนใหม่อีกทีโดนทิ้งอีกทีจะรู้สึกไงบ้างครั้งที่สอง ก็ยิ่งแย่ไปใหญ่ถ้าโดนทิ้งไปสักห้าหกครั้งก็เป็นไง ยิ่งแย่ไปใหญ่ในที่สุดมันก็นำไปสู่ที่เขาเรียกว่าการขายตัวถูกไหมครับเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วนั้นปัญหาพวกนี้เนี่ยมันจะแก้ได้อย่างไรแก้ถ้าเกิดเรามีน้องๆดีๆอย่างพวกเราเนี่ยก็ไม่มีปัญหาถูกไหมครับคุณพ่อคุณแม่จึงควรให้ความรักลูกๆนะครับไม่งั้นน้องๆอาจจะเลียนแบบตะวันตกนะครับเป็นอันว่าน้องๆโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตนี่ไม่เลียนแบบตะวันตกครับก็ใช้ได้ครับ